สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ กลับมาพบกับ <laughs> ช่วงแกะพัสดุนะคะ เป็น unboxing พัสดุนั่นเอง อันนี้เป็นนิยายวายนะคะ ของสำนักพิมพ์แจ่มใสก็คือ Everwise นั่นเอง เอออันนี้เราสั่งไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด นะคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า ก็คือ สั่งไปวันเสาร์ วันนี้วันจันทร์ได้ของแล้วเร็วมาก เป็นสำนักพิมพ์ที่แบบว่า ส่งของไวมากอะประทับใจ ก็กล่องใหญ่นะคะ น่าจะเป็น box set เอ่อ Engineer Cute Boy มั้ง ก็เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย <coughs> เสียงเราแหบๆหน่อยนะคะ ไม่ได้เป็นโควิดค่ะทุกคน สบายใจได้ แต่ว่าก็พื้นที่เสี่ยงหน่อยๆ ทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ โอเค คัตเตอร์คือคมมาก คมจนแบบ คมเกิน เยโป เห็นไหมคะทุกคน เงี้ยว <coughs> ก็อันนี้เป็น อะไรอะของแถมเหรอ ตัดเลยก็แล้วกันนะ น่าจะเป็นที่รองแก้วไหม คือเราไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นโปรหรือว่าเขาแถมมากับ box set นี้อยู่แล้วอะ ก็นี่นะคะ เห็นไหม คือเราไม่รู้ว่ามันมีโปรอะไร เราก็สั่งสั่งสั่งเลย ก็เอาออกมาแกะ โยนกล่องไปไกลๆ ก็มาแกะ บับเบิ้ลก็ห่อหนาอยู่นะคะ เห็นขาเรา เงี้ยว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  เย้โต น่ารักมาก ยังไม่ทันเห็นแบบเต็มๆเลยชมก่อนละ นี่นะคะ เป็น box set Engineer Cute Boy box set คว่ำเปล่าวะ นี่มันต้องอย่างนี้ ก็เขาจะแถมปกใสมาเช่นเคยนะคะ ขอเก็บของก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะแกะ ให้ดูเนาะ น่าจะแกะบอกให้ดูแหละ นี่นะคะ เห็นไหมอะแสงไฟมันเข้าอะ เอ้ย ผิดด้านเหรอ <laughs> นี่ อันนี้ด้านนี้ โอเค ด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ เราซื้อมาราคาประมาณ อ่า ห้าร้อยกว่าบาทเนาะ ห้าร้อยเกือบเกือบหกร้อยอ่ะ ส่งฟรีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะแกะ ขอหามุมแกะก่อนนะคะ มุมไหนดี แป๊บนึงนะ ขอหามุมแกะก่อน โอเคทุกคนเราไปหาวิธีแกะมาแล้วนะ เราจะแกะตูดแล้วกัน เพื่อใส่ เสียวอะ <laughs> เอาไงดีวะ ก็ นี่นะคะ โอเค เผื่อเราเก็บซิลนะ จะได้จะเก็บได้ปะก็ไม่รู้ ไอ้ยะ โอเค นี่ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ชาแดม นี่นะ โอ้ย อันนี้จะเป็นที่เขาใส่ดามมา ต้องคว่ำแล้วแหละ นี่ โอ้ย ทุกคนดูนี่ดิ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นโปสเตอร์ไหมใช่ไหมไอ้ โปสโปสเตอร์เล็กป่ะ หรือว่าเขาเรียก น่าจะโปสเตอร์เล็กอะเขาใส่แบบเป็นล็อกแบบนี้มา น่ารักมาก นี่ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะคะ น่าจะไม่ยับเท่าไหร่ เป็นแบบ กล่องขนาดเท่านี้ จึดึง จึดึง นี่น่ารักมาก โอเค เราแกะกัน อ่า อุ๊ย อ๋อ ก็เหมือนจะเป็นลายหน้าปกนะคะ อันนี้เป็น ลายปกเรื่องวิศวกรรมประสาทปะ อันนี้ลาย วิศวะกับไฟฟ้าไหม ใช่ไหม หรือเราเข้าใจผิด ใช่ป่าวะ เออ ใช่แหละ อันนี้เป็นปกวิศวะกับไฟฟ้านะคะ อันนี้เป็นปกเล่มพิเศษ แล้วก็อันนี้เป็นปก อ่า วิศวกรรณโยธา ซึ่งตอนนี้เรามีสอง เรามี เออ ใช่ เรามีสองเซต ก็คือเซตวิศวะ เอ่อ วิศวกรรมประสาทกับวิศวกรรณโยธา วิศวะกับไฟฟ้าคือเรายังไม่ได้ซื้อ เพราะว่าตังยังไม่มี เงียว คือช่วงนี้เราพีนิยายไปเยอะนะคะทุกคน เยอะมากๆ ก็ เอาม้วนไว้นี่ก่อน ต่อไปก็จะเป็น ของแถม เหมือนจะเป็นฉากกับอะไรนะ ไม่แน่ใจว่ะ จืดึง <laughs> นี่นะ ล้วงออกมา นี่ก็จะเป็นฉากแบบนี้ อันนี้ ด้านนี้ โอ้ย แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ ตัวละคร เหมือนเป็น standee อ่ะ ใช่ไหม ก็จะมี อันนี้ใครอ่ะ พี่ เอ่อ พี่อาร์คไหม ใช่ป่ะ มี คือ เราจำไม่ได้เลยว่าใครบ้าง ลืมแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นพี่อาร์คป่ะ ถ้าเราจำไม่ผิด อันนี้อาร์มเหรอ อันนี้ใครอ่ะ อันนี้โยธาเหรอ ถ้าอันนี้โยธา อันนี้ก็ต้อง เป็นกันแล้วล่ะ อันนี้ก็ต้องเป็นไฟฟ้า และอันนี้ก็จะต้องเป็นน้องไว้ ใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่วะ หรือว่าสลับกันวะ ไม่แน่ใจแล้ววะ หรือว่า ถ้าเราเข้าใจผิดเราขอโทษนะทุกคน เราไม่ได้ทำกันบ้านมา ก็นี่มีทั้งหมดหกตัวละคร แล้วก็มีฉากแถมมาให้ แล้วก็ ขอเก็บไปตรงนี้ก่อน แล้วก็ในบล็อก <laughs> ในบล็อกจะมีเล่ม พิเศษนะคะ ซึ่งเขามีขายแยกด้วยนะ ถ้าไม่ซื้อ box set ก็หนึ่งเอ่อตามราคาปกก็หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท ก็ถือถือว่าถูกกว่าบางเล่มที่สองร้อยกว่าบาทแล้วแบบ ความหนาก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เย้ เห็นไหม น่ารักเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบการรีวิวละ มันน่าจะไม่มีอะไรต่อแล้วทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูเอ่อคลิปหน้าเนาะว่าเราจะเป็นแกะพัสดุหรือว่าจะเป็น เล่านิยายวาย แต่ว่าเรามีเรื่องนึงที่เราอยากเล่ามาก แต่ว่าตอนนี้มันติดเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลา แค่มาแกะให้ดูก็ <laughs> ดีมากแล้วค่ะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์คลิปเราแล้วก็กดติดตามเราให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ก็ดีค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรหรือว่าอะไรแบบนี้ก็คืออ่าคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ